รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แต่ตัวพัฒนาเองนั้น เป็นส่วนสำคัญของไม่ว่าจะเป็นนโยบายของรัฐจนเรามีหน่วยงานที่เรียกว่าแผนพัฒนา สังคมและเศรษฐกิจ ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระ ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่มีความประสงค์ มีความใคร่ ในการที่จะศึกษาธรรมะ มาเปิดทีวี ดูรายการอยู่เย็นเป็นสุขแต่เวลาเช้าๆรายการอยู่เย็นเป็นสุข ก็คือรายการที่สอนให้พวกเรานั้นอยู่อย่างไรถึงจะเรียกว่าอยู่เย็นอยู่อย่างไรถึงจะเรียกว่าเป็นสุข เพราะฉะนั้นเป็นรายการที่สอนให้พวกเรานั้น สามารถที่จะดำรงชีวิต อย่างที่เราต้องการเป็นรายการที่ผลิตโดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ ของประเทศไทย เป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่ต่อก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ในวันนี้ ในรายการอยู่เย็นเป็นสุข อยากที่จะชวนท่านสาธุชนทั้งหลาย มาพิจารณามาเดินตามคำว่าพัฒนา แน่นอนว่าเวลาเราได้ยินคำว่าพัฒนา พวกเราทุกคนก็รู้สึกว่าจะมีความหวัง พวกเรารู้สึกว่าจะ มีอะไรที่ดีๆนะครับคำว่าพัฒนาเรามักจะมองในแง่ทั้งสิ่งที่ดีๆ แต่ตัวพัฒนาเองนั้น เป็นส่วนสำคัญของไม่ว่าจะเป็นนโยบายของรัฐ จนเรามีหน่วยงานที่เรียกว่าแผนพัฒนา สังคมและเศรษฐกิจ เป็นหน่วยงานของรัฐ หรือว่าเวลาเราทำงานในด้านไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเอกชนไม่ว่าจะเป็นรัฐ เราก็ต้อง ทำอะไรให้มันดีขึ้น ตลอดเวลา ทำอะไรที่เป็นธุรกิจที่ทำให้มีกำไรมากขึ้น อย่างนี้เราเรียกว่าพัฒนา พัฒนาก็คือ สิ่งที่ ยังไม่มีให้มีขึ้น สิ่งที่มีอยู่แล้วให้เจริญขึ้น อย่างนี้ธรรมชาติเราเรียกว่าพัฒนา หรืออีกแบบหนึ่งคำว่าพัฒนาจริงๆแม้ว่าความรู้สึกของเราเนี่ยมีอะไรดีๆที่จะดีขึ้น แต่ว่าความดีหรือว่าสิ่งที่เรียกว่าความสดชื่นหรือว่าสิ่งที่เรียกว่าใหม่ๆจะเกิดขึ้นได้ มันมีพื้นฐานอยู่ของการทำลาย นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงการพัฒนามันรู้สึกว่าดีก็จริงอยู่แต่ว่าความดี นั้นอย่าลืมว่าตั้งอยู่บนความชีพหาย ก็คือการทำลาย ในภาษาอังกฤษ น่าสนใจ นะครับ ไอ้คำว่าพัฒนาในภาษาอังกฤษ คำคำหนึ่งที่เราใช้ก็คือ progress progress ก็คือการเจริญเติบโตดีขึ้นเรื่อยๆแต่อีกคำหนึ่งคู่กับ progress ก็คือ regress ก็คือการด้อยพัฒนาหรือว่าความเสื่อม คำว่า progress หรือคำว่า regress ตามรากศัพท์จริงๆนั้นน่ะในภาษาลาตินตัว pro หรือว่าเป็นตัว re เป็นอุปสรรค pro ก็คือก้าวหน้าดีขึ้น re นี่แปลว่า back เป็นถอยหลัง นะครับ ตัว gress นะครับตัว gress จริงๆนี่แปลว่าเดินแปลว่าไปข้างหน้า ดังนั้นเวลาบอกว่า regress ก็คือแทนที่จะไปเดินข้างหน้าถอยหลังเรียกว่า regress ถ้า progress ก็คือเดินไปข้างหน้า และนั่นก็คือความหมายของคำว่าพัฒนา การที่จะพัฒนาได้ เราต้องไปเดินไปข้างหน้าไม่ใช่มาถอยหลัง และเมื่อไปข้างหน้านั้นเราก็ต้องทิ้งร่องรอยอะไรไว้ข้างหลัง ซึ่งเป็นร่องรอยที่ดีบ้าง อาจจะเป็นร่องรอยที่ไม่ดีบ้างแต่ว่าเราก็ต้องไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา ชีวิตของมนุษย์เรา ตั้งแต่เกิดจนตาย ก็ต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราพัฒนาได้ตลอดเวลา นั่นก็คือความสำเร็จของชีวิต ถ้าเราหยุดพัฒนาเมื่อไหร่ นั่นก็กลายเป็นความทุกข์ของชีวิต นั่นก็กลายเป็นปัญหาของสังคม ดังนั้น พัฒนาเป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้ง แต่ว่าในประเทศไทย มีบาง ตำราบอกว่า คำว่าพัฒนาจริงๆนั้นเพิ่งจะมีบทบาทเพิ่งจะมาใช้กันอย่างแพร่หลายก็เมื่อ สักหกสิบปีมานี้เองก็คือ สองพันห้าร้อย กว่านี้เอง ในขณะที่เพิ่งจะมาก่อตั้งแผนที่รัฐบาลหรือว่าทางสหประชาชาติเขามอบนโยบายให้กับทั่วโลกก็คือให้มีแผนพัฒนาประเทศของตน โดยใช้คำว่าเนี่ย development plan ก็คือแผนพัฒนาทุกห้าปี โดย กฎหมายโดยความมีตัวตนของคำว่าพัฒนานั้นเลยเห็นได้ว่าเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีเมื่อ หกสิบ ปีที่นี้เอง แต่ โดยธรรมชาติ คำว่าพัฒนานั้นเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิตการมีอยู่ชีวิตของพวกเรา และสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือให้เรารู้จักพัฒนาตัวเอง ให้เรารู้จักพัฒนาสังคมให้เรารู้จักพัฒนาสิ่งแวดล้อม ให้เรารู้จักพัฒนากรรม นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเป้าหมายเดียวกันก็คือเพื่อความสุขเพื่อความสงบ หรือว่าเพื่อสิ่งที่ดีกว่าที่เราเป็นอยู่ ดังนั้นเวลาเราพูดถึงพัฒนานั้น คืออีกนัยยะหนึ่งคือการปฏิบัติธรรม ในพระพุทธศาสนาสิ่งที่เราสอนทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็คือให้เราพัฒนาความเข้าใจสิ่งต่างๆในชีวิตของเรา ให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวของเรา ที่เป็นสถานที่ที่เป็นสิ่งแวดล้อม ให้เราพัฒนาการกระทำของเรา การกระทำที่เป็นกุศลหรืออกุศล และทางนี้และทางนั้นก็คือให้เราพัฒนาที่จะสร้างความสุขของเรา ดังนั้น การปฏิบัติธรรมการศึกษาพระพุทธศาสนานั้น เราศึกษาเราปฏิบัติธรรมนั้นไม่ใช่เพื่อประกอบพิธีทางศาสนา แต่ว่าเพื่อที่จะพัฒนาตน พัฒนาสังคม พัฒนาสิ่งแวดล้อม พัฒนาการกระทำของเรา เพื่อที่จะ ค้นพบ พัฒนาความต้องการที่เป็นเป้าหมายสูงสุดของมนุษยชาติ ดังนั้น หัวใจของคำว่าพัฒนา เราจะต้องมอง มากกว่าที่ฝ่ายรัฐบาลหรือว่าฝ่ายทางโลกเขามองอยู่ เวลาเขามองคำว่าพัฒนานะครับโดยธรรมชาติอย่างที่บอกก็คือ อยู่ที่ว่า ไปเดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า มีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือเดินไปอย่างสร้างสรรค์เดินไปอย่างกุศล คำว่ากุศลที่ อาตมาใช้ อาจจะไม่ใช่ความหมายในแง่ของทำบุญทำกุศล กุศลจริงๆในพระพุทธศาสนานั้นมีความหมาย ถ้าตามภาษาก็คือคำว่าฉลาด แต่ว่าถ้าตามความหมายจริงๆก็แปลว่าทักษะ มี skill หรือว่าในความหมายที่ปัจจุบันนี้อาจจะใช้คำว่าสร้างสรรค์ก็คือ creativity เพราะฉะนั้นคำว่าพัฒนาในพระพุทธศาสนาก็คือเราจะพัฒนาชีวิตของเรานั้นให้มีความสร้างสรรค์ก็คือเป็นกุศลได้อย่างไร ในกระบวนการของการสร้างกุศลก็คือต้องทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ ก็คือต้องพยายามที่จะทำสิ่งที่เราไม่มีให้มี พยายามที่จะเป็นในสิ่งที่เราไม่เคยเป็นให้เป็น นั่นก็คือภาษาพระที่เรียกว่าภาวนา แต่บังเอิญเนี่ยพวกเราก็เวลาฟังคำว่าภาวนาก็นั่งหลับตา นั่งหลับตานั้นอาจจะเป็นวิธีหนึ่ง ที่จะทำให้สมาธิมันเกิดที่จะทำให้กระบวนการความคิดของเรานั้นสามารถที่จะฝึกฝนให้มันดีขึ้น แค่วิธีหนึ่ง แต่หลักจริงๆของคำว่าภาวนาก็คือเราจะต้องรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นเช่นไร เราจะต้องเข้าใจว่าเราอยู่ที่ตรงไหนความเป็นตัวตนของเรามันเกิดขึ้นจากสถานที่อยู่จากสิ่งแวดล้อมทางสังคมที่เราเป็นอยู่ แล้วการที่จะเราจะมีชีวิตที่ดีชีวิตที่เรียกว่า safety ชีวิตที่เรียกว่ามีสุขก็คือต้องเกิดจากสิ่งแวดล้อมอีกมากมายที่เราต้องอาศัย และกระบวนการของการที่เราอยู่กับสิ่งเหล่านั้น เมื่อสิ่งเหล่านั้นโดยธรรมชาติก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงในทางที่เลวบ้าง เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีบ้าง ดังนั้นมนุษย์เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินั้น ไปเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแทนที่จะให้ธรรมชาตินั้นเราไปเสริมเราไปเติมหรือเราไปปรับปรุงตัวเราเองให้เป็นการ เปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าพัฒนา เมื่อเราสามารถที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมของเรา สร้างสถานที่ของที่ที่อยู่ของเรา ให้มันพัฒนาตามๆกัน ด้วยวิธีไหนล่ะด้วยวิธีการกระทำที่พัฒนาด้วย การทำอะไรก็แล้วแต่นั้นน่ะเราก็ต้องไปดูที่จุดมุ่งหมายว่า มันเป็นการพัฒนามันเป็นการสร้างสรรค์ไหมพัฒนาก็คือ ทำลายสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็สร้างสิ่งที่ดี โดยธรรมชาติมันมีการทำลาย มันมีการ regress นะครับแต่ progress ก็คือสร้างอะไรที่ดีๆเราพยายามจะลบล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป แล้วก็เอาอะไรที่เป็นดีๆใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เราทำเช่นนั้น มันก็คือกิจกรรมต่างๆที่เราทำการกระทำต่างๆที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะกิจกรรมในสังคมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรที่เลี้ยวแก่ความเป็นมนุษยชาติที่อยู่ร่วมกัน ก็ล้วนต้องมาดูสิว่ามีรากฐาน ที่เริ่มต้นจากการทำลายสิ่งที่ไม่ดีและก็สร้างสิ่งที่ดี กว่าอันเก่าที่มันไม่ดีหรือเปล่าหรือว่ามีความสร้างสรรค์หรือเปล่า และถ้าเราทำกรรมเช่นนั้น กิจกรรมเช่นนั้นการกระทำเช่นนั้น ก็ทำให้เราเป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิด ตามเป้าหมายคำว่าพัฒนาเกิดขึ้น พัฒนาในความหมายที่ว่าทุกคนต้องการ พัฒนาที่ทุกคนต้องการก็คือทุกคนสามารถที่จะ enjoy สามารถที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เราอยู่สิ่งที่เราประสบอยู่ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้คือคำว่าพัฒนา ในพระพุทธศาสนา แต่นี้ พระพุทธเจ้า ท่านก็เลยบอกว่า ธรรมปฏิบัติ ของชาวพุทธหรือว่าผู้ที่มาศึกษาพระพุทธศาสนา ควรที่จะมีเป้าหมายก็คือพยายามที่จะหาทางพัฒนา ชีวิตของเราสังคมของเราโลกของเราให้ได้ หลักการง่ายๆอยู่อันหนึ่ง ในพระพุทธศาสนาที่พูดถึงการพัฒนาก็คือจักรสี่ สำหรับ ผู้ที่อาจจะคุ้นเคยกับพระพุทธศาสนาก็อาจจะเคยได้ยินคำว่าจักรสี่ จักรในที่นี้แปลว่าพัฒนาความเจริญ ความเจริญสี่อย่างหรือว่าการพัฒนาสี่อย่าง วิธีการที่จะไปพัฒนาสี่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าทรงสรุปไว้ง่ายๆในสี่ข้อ อันที่หนึ่งก็คือปฏิรูปเทสวาสะ ก็คือ เมื่อเรามีตัวตนที่เกิดมาปั๊บเราเป็นคนเกิดมาปั๊บเราเป็นคนไทยเกิดมาปั๊บเรามีความต้องการ สิ่งนั้นขึ้นมา ดังนั้นเพื่อที่จะสนองความต้องการของความเป็นคนความเป็นตัวตนของเรานั้น ก็จะต้องมี เทศะ ก็คือจะต้องมีภูมิจะต้องมีสถานที่ที่เหมาะควรแก่เรา นะครับ ถ้า เราไปเกิดในทะเลทราย ความต้องการของเราก็จะแตกต่างจากพวกเราที่อยู่ใน ภูมิประเทศที่เรียกว่าเนี่ยความชื้นที่เรียกว่า tropical เพราะฉะนั้นก็จะต้องดูซิว่า ความต้องการของเราคืออะไรเราจะอยู่ตรงไหน เราก็มีสิทธิ์ในการที่จะเลือกโดยเฉพาะในศตวรรษนี้ เราก็สามารถจะเลือกภูมิประเทศเราก็สามารถที่จะเลือกส่วนไหนของโลกก็ได้ของความอยู่หรือว่าความเป็นตัวตนของเรา ก็คือเรามีสิทธิ์เลือกที่จะ ไปหาที่อยู่ปฏิรูปเทศะที่เรียกว่าเจริญที่ทำให้เราเกิดความเจริญในสิ่งที่เราต้องการ อันนี้คือวิธีการที่จะ คำนึงถึง เวลาพัฒนาหรือเวลาพูดถึงความเจริญในประเด็นแรก ประเด็นที่สองพระพุทธเจ้าบอกว่าจะต้อง สังเสทชะก็คือจะต้องเป็นสิ่งที่ต้องมาดูใน factor หรือว่าปัจจัยทางสังคม เมื่อสถานที่เรามี แต่ว่าความเป็นของอยู่นั้นความเป็นอยู่ของคนเรานั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่อย่างเดียวเราอาจจะมี สถานที่เรียกว่า อาคารตึกบ้านช่องหรูหรายิ่งใหญ่ พิจิตรพิสดารแต่ไม่มีคนอยู่ด้วย เราคิดว่าอยู่ได้ไหม มีวังมโหฬารใหญ่โตแต่ว่าไม่มีคนอยู่ด้วย เราต้องอยู่คนเดียวอยู่ได้ไหม ความเป็นคนของเรานั้น ก็ต้องอาศัยสังคม อาศัยคน ดังนั้น ปัจจัยสำคัญของการพัฒนาก็คือคน เราจะต้องเลือกสังคมเราจะต้องเลือกคนที่จะอยู่ด้วย ที่จะนำพวกเราไปสู่การพัฒนา แล้วจะต้องรู้ว่าเมื่อเราพัฒนาแล้วเราต้องรู้ตัวตนที่แท้จริงของเราเรียกว่าอัตตสมาปณิธิตัวเราเองนั้นต้องการอะไรเล่า วิธีคิดของเราเองนั้น เป็นวิธีคิดแบบไหน วิธีคิดของเราเองนั้นเป็นวิธีคิดที่ก่อปอนด้วยการพัฒนาหรือเปล่า ความตั้งอกตั้งใจของการมีชีวิตอยู่การทำอะไรก็แล้วแต่นั้นทำเพื่ออะไรต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน ถ้าเราเข้าใจในเป้าหมายที่ชัดเจน และก็มีความสม่ำเสมอตั้งตนไว้ชอบอัตตสมาปณิธิ และนั่นก็คือการพัฒนาที่เป้าหมายเริ่มชัดขึ้น เลือกประเทศ ภูมิประเทศได้ เลือกสังคมได้ และก็เลือกความตั้งใจว่าเราต้องการอะไรได้ และการที่จะเลือกได้แล้วการที่จะอยู่ในสังคมนั้น เราจะต้อง appreciate ที่เรียกว่า กตัญญูกตเวทิตา ก็คือรู้คุณของผู้ที่กระทำ ไว้ก่อน ก็คือเราต้องรู้ว่าธรรมชาติที่เราเกิดมาปั๊บ เราไม่ได้เกิดมาในความว่างเปล่า เราเกิดมาพร้อมกับผู้คน เราเกิดมาปั๊บเราก็มีพ่อแม่ เราเกิดมาปั๊บเราก็มีรัฐบาลเราเกิดมาปั๊บเราก็มีบ้านช่องเราเกิดมาปั๊บมันก็มีผลไม้อาหารการกินเยอะแยะ ดังนั้นวิธีการที่จะเจริญได้นั้นเราต้องรู้จักคุณค่าของสิ่งเหล่านั้น เราต้องรู้จักอะไรครับ value คุณค่าของสิ่งเหล่านั้น ถ้าเรารู้จักคุณค่าของสิ่งเหล่านั้นเราก็จะรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณการสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ว่าใช้อย่าง แบบไม่มีปัญญา ใช้อย่างสุรุ่ยสุร่ายถ้าเรามองเห็นคุณค่าของแต่ละสิ่งที่มันสร้างขึ้นมาโดยธรรมชาติสร้างขึ้นมาด้วยความต้องการของมนุษย์ เราก็จะมองเห็นคุณค่าของมัน เราก็จะใช้อย่างมีคุณค่าใช้อย่างมีความสำคัญ และนี่คือที่เรียกว่าจักรเป็นล้อของการพัฒนาสี่ด้าน ด้านคือเรื่องประเทศภูมิประเทศด้านสองก็คือเรื่องของสังคมด้านสามก็คือเรื่องของตัวเราเองว่าต้องการอะไรด้านสี่ก็คือรู้จักคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ก่อนที่เรามาเกิดในโลกนี้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะพัฒนาได้เราต้องรู้คุณค่าของครอบครัวเราเราต้องรู้คุณค่าของประเทศชาติของเราเราต้องรู้คุณค่าของผู้นำประเทศของเรา ถ้าไม่เช่นนั้นชีวิตเราก็จะมีปัญหา ลองคิดจินตนาการดูสิว่าถ้าเราเกิดมาในยุคของสงคราม ชีวิตเราจะเป็นอย่างไร นะครับแต่บังเอิญพวกเราแต่ละคนเกิดมาในยุคที่อาจจะเรียกว่าสงบในยุคที่สังคมที่อาจจะเรียกว่าสงบเพราะฉะนั้นเราต้อง appreciate เราต้องเข้าใจและเราก็จะต้องอนุโมทนายินดีในสิ่งเหล่านั้นที่ได้มา แต่ในขณะเดียวกันก็เราจะต้องรักษาสิ่งเหล่านั้นไว้อย่าให้ทำลาย นี่คือวิธีการที่เรียกว่าพัฒนาของพระพุทธเจ้า แต่นี้เรามาเปลี่ยนมองอีกแง่หนึ่ง แต่นี้วิธีการเปลี่ยนมองอีกแง่หนึ่งให้เป็นภาษาปัจจุบันนี้ ในภาษาปัจจุบันนี้ภาษาโลกทุกวันนี้ เขาเรียกว่าการพัฒนา จะต้องมีความสมดุล ซึ่งภาษาไทยเราไปเรียกผิดๆหน่อยก็คือการพัฒนาที่ยั่งยืน เพราะว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นเป็นภาษาที่ผิด พัฒนาเมื่อกี้บอกแล้วต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่ยั่งยืนนั้นไม่เปลี่ยน ดังนั้นคำที่ถูกต้อง คำแปลที่ถูกต้องคือ sustainable development ก็คือการพัฒนาตามธรรมหรือว่าการพัฒนาอย่างสมดุลการพัฒนาประคองกันไป ในการพัฒนาประคองกันไปนั้น สากลโลกเขากำหนดไว้ว่ามีทั้งหมดสิบเจ็ดเป้าหมาย นั่นคือการบ้านที่สหประชาชาติให้กับทั่วโลก หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าประเทศ ในสิบเจ็ดเป้าหมายนั้นมันจำยาก เขาก็เลยให้กำหนดออกมาเป็นห้ากลุ่ม ของการพัฒนาก็คือ เรียกว่า ห้า พี People Planet Prosperity Partnership and Peace ทั้ง สิบเจ็ด เป้าหมายเขาก็ไปจับกลุ่ม ส่วนไหนที่เป็นเรื่องของ people ส่วนไหนที่เป็นเรื่องของ prosperity ซึ่งไหนของเรื่องของ planet นะครับ แต่นี้ ถ้าเราเอาหลักพระพุทธศาสนาและจักรสี่มาจับ เราเริ่มต้นจากการมีตัวตนแล้วนะครับ การมีตัวตนเราก็จะต้องทำอย่างไรล่ะให้เป็นตัวตนที่ดี ถ้าเราจับขึ้นมาปั๊บเราก็เห็นได้ชัดเจนว่าการที่เราเรียกว่าเป็นประเทศที่เจริญในพระพุทธศาสนา ใช้คำว่าอารยะ อย่างเช่น อารยสัจหรือว่าอริยสัจก็คือเป็นความจริงอันประเสริฐ ความจริงอันยอดเยี่ยม อารยมรรคก็คือทางเดินที่ประเสริฐ ทางเดินที่สามารถที่จะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ นะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการที่จะไปถึงการพัฒนาที่ชาวโลกต้องการนั้น ถ้าเราแปลตามเป้าหมายของพุทธศาสนาปั๊บ ก็แสดงว่าเราจะต้องมีอารยชน ก็คือเราจะต้องพัฒนาความเป็นผู้เป็นคนให้สมบูรณ์แบบที่เป็นอารยะ ก็คือ ในภาษาพระอาจจะเรียกว่าอารยะก็คือคนที่ไม่ถูกกำหนดด้วยกิเลส หรือว่าสิ่งที่เรียกว่า negativity นะครับ อารยชน เมื่อเรามีความเป็นชนเป็นคนที่ประเสริฐคนที่เจริญ สิ่งที่เราจะต้องมามองก็คือความเจริญของเรานั้นเกิดขึ้นบนพื้นฐานอะไร การที่อาตมานั่งอยู่นี้ก็ต้องมีสถานที่ ต้องมีแอร์ต้องมีไฟ สิ่งเหล่านี้มันก็คือเราจะต้องสร้างสิ่งเหล่านี้ หรือว่าดัดแปลงสิ่งเหล่านี้ ที่ไม่ไปสร้างผลลบ แต่ว่าสร้างผลบวกเป็นเชิงสร้างสรรค์ที่เราได้ประโยชน์ธรรมชาติก็ได้ประโยชน์ เรียกว่าอารยภูมิ planet เป็นกระบวนการที่เหมือนกับปฏิรูปเทศะ เสร็จแล้วก็จะต้องมี สิ่งแวดล้อม ก็เป็นส่วนหนึ่งของอารยภูมิ เมื่อเราสามารถจะมีสิ่งแวดล้อมได้ ความเป็นคนก็คืออยู่เฉยๆไม่ได้ มันก็ต้องสร้างอะไรที่ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา และนั่นคือคำว่าธรรมชาติ ก็อะไรที่มันเป็นปัญหาเราก็ต้องสร้างไปวันนี้ อาจจะเป็นพัฒนาที่ดี พอพรุ่งนี้สิ่งนั้นจะเป็นปัญหาแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ กิจกรรมเหล่านี้ที่เรียกว่าอารยพัฒน์เพราะฉะนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องมีตลอดเวลาก็คือพัฒนา และกระบวนการของการพัฒนาก็คือต้องเป็น participation หรืออารยกิจทำร่วมกัน โดยไม่แบ่งแยก และทางนี้ก็คือเพื่อให้เกิดอะไรครับอารยสุข ดังนั้นถ้าเราเอาหลักการของสหประชาชาติ ทั้งห้าข้อ ห้า พี และก็มาจับเข้าเป็นภาษาพระ เป็นภาษาพุทธเจ้า เราเห็นได้ว่าภาษาพุทธเจ้านั้นกำลังพูดถึงเรื่องของการพัฒนาประเทศ โดยรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดทำงานร่วมกันโดยสามัคคีเพื่อเป้าหมายอันเดียวกันของชาวโลกก็คือความสุข ขอให้ท่านญาติโยมทั้งหลายจงได้ประสบความสุขนั้นด้วยการทำงานร่วมกันเพื่อการพัฒนาสิ่งแวดล้อมและภูมิของตนเพื่อเป็นอารยชนที่แท้จริงขอเจริญพร นะครับแต่บังเอิญพวกเราแต่ละคนเกิดมาในยุคที่อาจจะเรียกว่าสงบในยุคที่สังคมที่อาจจะเรียกว่าสงบเพราะฉะนั้นเราต้อง appreciate เราต้องเข้าใจและเราก็จะต้องอนุโมทนายินดีในสิ่งเหล่านั้นที่ได้มา แต่ในขณะเดียวกันก็เราจะต้องรักษาสิ่งเหล่านั้นไว้อย่าให้ทำลาย